ได้แล้วก็กลับมา
เสียงมาไอ
ที่กระท่อมของเรา นี่ครับผมหลังคาก็เปลี่ยนสีเรียบร้อยไม่ต้องทาสีให้ยากครับ
สวยงาม
สวยงามมาก
เปลี่ยนสีเองได้ด้วย กันน้ำกันฝนกันทุกอย่าง
วันนี้จะพามาทำอะไรครับเนี่ยบัดที่นี่นะ
วันนี้เราจะมาชิวๆกันก่อนครับผมมาวางแผนกันก่อนว่าจะเฮ็ดหยังมื้อนี้เฮา
ภาษา
น่าหากินข้าวกินน้ำกินข้าวปลาซิหรอก
แต่ที่แน่ๆก่อนอื่นต้องเปลี่ยนหลังคาก่อนครับ
นี่นะ
แต่ต้องเป็นคลิปหน้าครับจากทรงแล้ว
คลิปนี้เฮามาสำรวจพื้นที่ก่อนครับว่าสิขยายจังได วันนี้ก็มาเฮ็ดนักกินก่อนเฮา เตรียมของมาเฮ็ดแล้วเรียบร้อย
วันนี้มีอะไรมากินบ้างครับเนี่ยแนวกินเนี่ย
มีปลาครับผมไปวานแหมา ไม่เสียปะ
หวานมาจากร้านค้าย่างดีป่ะเนี่ย
ร้านค้าสตี ร้านค้าอยู่ซ่าเลย เนี่ยผม ปลานิ่มครับบ้านสะ เจ้าของอยู่ละ
อืมปลานิลสะเจ้าของครับผม
ครับผม แล้วก็มี หมักฮุงแซ่บครับ
มาคุงยาวครับผม
นี่ละของแซ่บ เอาน้ำบองเขาเจ้า บดออกคานเฮ็ดคิดไว้ซื้อ
มันสีโดนครับ
มีโปรเจกต์ต่ออยู่ ฮอน ฮอนตายเลยกู
และไฟของเราก็ติดเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับผม
บ่ต้องปั่นยากคือเก่าแล้วครับ
นี่ ดูไว้ครับผมในป่า ขอแค่มีไฟแช็กครับ
ง่ายสบายบือ ไป
ในป่ากันอยากกินตำบักหุ่งกับเตรียมโคกเข้ามาน้ำด้วยครับผม
นั่นแหละ อย่าไปคิดร้ายครับเอาชีวิตรอด มันต้องพร้อมทุกอย่าง ไปหัวไปห้องไปข้อป่าครับผม ขณะนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะผม
ทั้งล่างแห้งแล้วแต่ว่าหม่องนี้ก็ยังซ้ำเก่าอยู่นะครับ
เดี๋ยวอยู่ที่ว่าเมียนป่าอยู่ อาชีพแล้วกัน เอาตรงนี้แล้วกัน น้ำไหลกำลังดวก
เปิดทางน้ำครับผม
ครับผมอย่าเปิดแห้งครับมันจะไปเติมบวกหลัง เปิดเพื่อจะเป็นวิธี
โอ้เขียงก็ขึ้นล้าเบิดแล้วครับผม
โอ้ ยังมีใส่บ้างแต่คลิปแรกก็ได้ โอเค แจ่มจัน
ปลาสดๆเลยครับผมอย่าปล่อยดิ
ตายไปละ
<laughs> บ่ตายเด้กูเห็นมันโดดอยู่
ตายแล้ว
เออ
และนี่คือปลานิลที่มาจากสระนะครับผม
ปลานิลสดๆเลยนะครับผมตายังใสอยู่
ใส่แก้วเลย เขาก็สิได้ก่อน
จักแล้ว
เออโอ้ปักมือหาม เออเอาห่วย โอ้ย
ตัดออก
เจ็บมือเลย เรียบร้อย เอาสนิทละ
สำนั่นแหละ
แมน
เหี่ยวยังไร
เก็บไปด้วยครับผมขยะเอามาแล้วก็ต้องเก็บกลับบ้านนะครับผม
โยนเขากองไฟพุ่น
<laughs> คิว จีป่าไปเลยแหละ โอเคไป
ไป
เรียบร้อย ทุบบแตกทุบบแรก
อันนี้ทำการอะไรครับเนี่ยบัดที่นี่
ไปตะไคร้ครับยัดพวกความหอมครับยัดทองยัดใส่กันยัดเข้าไป
มันไก่เป็นปลาใส่ตันบ่
ครับผม
ไหนมึงว่ามันตายแล้วมันคืออาปากผงาบผงาบอยู่
อ๋ออย่าไปบึงมันติล่ะเฮ้ยเขาเสร็จเองกระตุกกูจักบอก ยัดเข้าไปครับผม
เขาบ่ได้ยัดทางปากบ่
จัก ยัดเบิดละ
โยนเข้ากองไฟเล่นบ่บัดนี้
เออโยนหลุดแล้ว อย่าไปย้องครับผม เห็ดได้เห็ดได้เห็ดยังไงมันแสบเห็ดนั่นแหละ โอ้โหฝืนหมดแล้วเว้ยเอาก่อนแหละ
เสียบคือเก่า สาขี้ดินนี่ซื่อ
แต่ที่เรา กินกี่ตอนถึงความหอนก็ ก็แหละครับ ยัดเข้าไป
อันนี้มันคำใหญ่โพ
อันนี้ยัดเพื่อนก่อนหรอวะ จะเกียร์อยู่เลยครับ
อันนี้
ผมมาป่ามาอย่างก็เตรียมให้พร้อมครับผม เกียร์ลงไปเลยหนาๆเลยครับบ่มีเค็มครับ
บ่เค็มมาผมมันตัวใหญ่
มัน มันเขือบแต่เกล็ดนอกก็คือครับ ความเค็มบ่เข้าไปข้างใน อย่าไปย่านเค็มครับ โอเค เรียบร้อยครับผม นี่คือของครัวของเฮาเด้อ เฮ็ดไว้ตั้งแต่แรกพุ่นละอันนี้ก็ได้
เฮ็ดก่อนหมู่แต่ว่าหัวก็ได้ใส่นะครับผมครัวนี่ก็ได้
ใส่ได้พื้น โอเคครับผม เรียบร้อยเดี๋ยวไปตัดไม้ครับบัดนี้ ไม้หีบบ่ได้เฮ็ดอยู่
ไป
ดัง ได้ไม้
แล้วแล้ว
ได้ไม้หีบมาแล้วก็จัดลงไป
หอดย้ำนี่พระผมบัดที่นี่ โอ้คือไปซูมหน้าคนว่ะ
ให้มาหาซูมหน้ากันไหม นี่ครับผม ยัดลงไปครับ
เฮียเป๊ะบ่นี่
บ่มีเฮียครับรุ่นนี้ ไม่ก็บ่ซ้ำกันสู้ เอา
อ๋อคือความเท่
เราก็เขาต้องใส่เถาวัลย์ในการมัดครับ นี่เถาวัลย์เขา
อืมเถาวัลย์โลหะนะครับผม
เถาวัลย์ธรรมชาติ
สกัดมาจากธรรมชาติ
เถาวัลย์นี่อันนี้ประสงค์อาหารครับใส่ได้ยันสั่งบ้านเลย นี่ครับผม เขียนเขียน มัดง่ายใส่ง่ายครับนี่แนะนำให้พกมานำคันนี้เฮ็ด อยู่ป่าอยู่ดง <laughs> อีพกมาอย่างไรวะ
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ ย่างบานนี่ไฟเขาเรียบร้อยแล้ว
อืมควนหุยๆเลยครับ
เดี๋ยวขอสั่ง เฮ็ดให้มันง่ายกว่านี้ก่อน กลับไปที่มาทางเข้าแล้วบาน
นี่ครับผมปลาก็ ลุยไฟเรียบร้อย
ครับผมกำลังปิ้งครับ ทางนี้ก็ต้องดังไว้ครับอย่าให้มันดับ มันสิวมีทาน
ว่าซ่านมันจะเป็นการเติมถ่านความร้อนไปในตัวนะครับผม
แม่นแล้วครับผม
นี่ครับ ให้มันค่อยๆสุกจากข้างใน
แม่นครับมีแต่ห้อนครับอันก็ให้มันลุกไปแล้วแต่มันอันนั้น มันก็สิมีทานมาเติมไปเลย การย่างปลามีร้อยแปดวิธี
ช่องใดเนี่ยช่องใดเนี่ย
จัก แต่จะมาครับ โอเค
อ๋อ
รอ ยังซัวมา
นี่ครับผมมีดตั้งแต่คลิปแรก ลักษณะท่าทางเป็นมะเร็งตับบอกกับเบิงซอยกันเอาได้ครับผม
เด็กยองครับ
หมักหุ้งกับฟานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ปลาก็พลิกแล้ว
ปลาเป็นยังไงบ้างครับนั่นน่ะ
พึ่งพริกครับพึ่งพริก กำลังเลี้ยงเลย นี่ครับผม สดๆ
สวยงามแล้วครับผมปลา
แต่ฟังนี่ยังแบบสวยงามอยู่
ฟังนี่หัวกระถึกไฟ
พึ่งพริกลงเมื่อกี้ครับผม
คืออะไร
ทั่วดินครับไปลักมาเมื่อหันนี่
มีบระเบิดป่ามุนเนเล่บ่นะ
มือขึ้นไม่ตกมีหรอกวะ นี่ผมจี้ครับผมจี้ จี้กินเลยครับ
โอ้ยจะอีเป็นยังไงนะครับดูช่วยกันนะครับ ตุ่มตามบ่เนี่ย
จากเลี้ยว ตามไปตามมันด้วยบอด
ป่ามุนเนเล่เบิดเด้อ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการอัน
เข้าสู่
ตำมะละหุงนะครับ
อาหารอร่อย ส้มตำกินบ่อยๆใส่เพียกันพริกกระเด็น แล้วก็บักพริกแห้งใส่ลงไปครับผม
ใส่อะไรไปไหนครับพริกเนี่ย
เอ็กซ์สมิละใส่หลายๆเสียบปาก ตำครับ
ต่ำเถียงห่างวะเนี่ยยังทีเนี่ย
โอ้ยคือหมดหลายแท้ กินฮอตหมดอย่างเขา
หลังจากที่พริกแหลกแล้ว
ถือว่าแหลกแล้วท่านนี่ แล้วแต่มักครับสุดไปสุดมันครับใส่บักเคี้ยวลงไป อันนี้ใส่ก้อนใส่ลังก็ได้แต่ผมมักใส่ก้อน เนี่ยมันจังเข็นง่ายดี ปึ๊บ ปึ๊บใส่ลงไป
มะเขือเคีย
เปลี่ยนขึ้นบักเขียว
เป็นเคียเด้
เป็นบ่
ต้นก็เป็นเคียเนาะ
ใส่ไรบ่
ใส่สำใดสำนั่นแล้ว
ใส่บนเดือดพอกระเทือน อุ้ยทิมไปอันนี้ เอา อุดมือ
สากต่ำเอารถเปียง
ครับผมเรียบร้อยบด จีดใส่ตาเด้อผู้ใดเฮ็ดก็ได้ระวังเด้อ กำลังแสบกำลังนัวรุ่นนี้จากนั้นครับเส้นลงไปบาทนี่ เส้นมะละหุ่งลงไป ไม่ใช่มะละกอครับมะละหุ่งครับ บ้านผมเอิ่นบักฮุงอะนะ ต่อไปก็ แป้งนัวในตำนานของมันต้องมีเสร็จลงไปผม ไม่สิเบิดหรอไหม
ใส่เบิดรถ
เอาแล้วหลายเบิด ใส่หลายก็หลายวุดเนาะ ต่อไปครับ ลาหมูลาหมู เลมอน ลูกบักนาวลาย ใส่ลงไป ใส่เปียกไปพร้อมเพื่อความขิว ต่อไป ขาดไม่ได้ ของมันต้องมี ปลาแดกปลาร้าครับ สองช้อนโต๊ะ
สามรถเอาน้ำคุณ
แม่นบ่เอาเราแต่คุณมากครับ สามหน่อยสามเครื่อง ต่อไปน้ำปลาไม่ต้องเยอะครับทั้งเกียร์ทั้งปลาร้าก็เค็มแล้ว หนึ่งช้อนพอ
อ๋อ
จังเติมทีหลังบ่แสบอ่ะ ไปครับยั่วบาทเนี่ย เดี๋ยวสีสันใส่ได้
มื้อนี้บ่มีหน่อไม้เนาะครับผมเข้ามาในป่าลึกก็ได้สุเทียก็ต้องมี
เนี่ยครับ
บ่ได้ไปลัก อืม โอ้
เอ้ย พากันห้องกันไห้แล้วครับผมตำมุ้งซื้ออะไรแบบนี้ คนเก่าตา
โอ้ แอวเนี่ย จากกล่องเห็นหยังบุบุเมื่อกี้ก็ได้
จัก ซิมก่อน เอาละ เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
สับตำบักหุ่ง
ปลาก็เรียบร้อยเหมือนกันเนาะครับผม
ใส่จานครับ สนิทเลย
ผักกับกัด
บ่มีครับ
อ๋อผักเกษตรนี่ดึกกิมแล้วบ่
ดูหินแล้ว
อ้าว
อ่ะ ร้อย
เรียบร้อยครับผม
ไปปลาครับตัดใบตองมาเฮาใบตองห้องปลาบัด
ตำบักหุ่ง
นี่ผมหลังคาเทียงเฮา
มีประโยชน์ครับ
อันนี้ประสงค์ขนาดครับบริสนใจมุ่งกะ ติดต่อได้
ติดต่อได้นะครับผม
อู้เกือบใหม่วะ
บู ย
นี่ครับปิ้งปลาเขาครับ ใหม่เลย
อ๋อคือบ่พลิกทางนั้นให้เบิ่ง
ใหม่ <laughs> เอานี่
เว้ยใหม่แต่ไม่ใหม่แต่ไม่
เห็นวะ
เว้ยกำลังสวยงามเลย
โอเค
ไม้หีบกลายเป็นถ่านไปแล้วครับผม
ครับผม นี่ครับผม ปลานิล ปลาย่างไฟ นี่
โอ้
เป็นไงครับผม
อัน
กินกับปลาเลย
มองไม้หีบนี่มันสุกบ่
สุก โอ้ย สุกเต็มก่อนอาทิตย์ก่อนผมนะ เอา เรียบร้อยครับไส้บาทนี่เฮากินข้าวกินน้ำ
เรียบร้อยครับผมมื้อนี้กินข้าวชิวๆครับ
ครับผม
อยากให้ทำอะไรบอกได้นะครับผม
คอมเมนต์มาครับพื้นที่ว่างๆไม่เยอะ
พื้นที่ว่างเยอะแยะครับผม
อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้ครับจัดให้ตามคำขออันใดที่ไม่เกินความสามารถที่จัดให้เลย
อืม ของไอเฟลเฮ็ดได้ครับผม
ได้เวิร์ครับรับนายสร้างเราอยู่นี่
กินข้าวกันครับมื้อนี้
ประชุมวางแผน
เอาฝนตกเลยครับผม
สภาพ
เมื่อกี้แดดยังออกอยู่นี่กินข้าวแล้วแล้วนะครับผม
ตกอีกแล้วฝน ทดสอบหลังคาเนาะ
บัดมือบ่มานั่งนี่บ่ตกเด้
วันแรกที่ว่าดอกซักรถไฟเลยนะ
ปุกเปียกปุกเปียกอยู่มาแล้วครับผม
ไปไปห้องกันเลย เป็นฟองนี้
ไปก่อน อยู่ดีๆฝนก็ตกเสยครับผม ไล่ทีแล้วกลับก่อนครับ ว่าสิมากินข้าวชิวๆเนี่ยก็ได้ ฝนไล่เสย